เอาละครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ อาทิตย์จะสิ้นอาทิตย์อีกแล้ว ก็ยังมีงานอยู่เรื่อยๆนะครับ มีทุกวันนะครับ มีทุกวัน มีทุกวันเลย มีวันละสองตัวสามตัว ลูกค้ามาหาตลอดนะครับ ก็ซ่อมไป นี่ครับ ตัวนี้ก็มาเป็นของวิมานแอร์นะครับ ตัวนี้เป็น สามพัน btu วิมานแอร์นะครับ อาการลูกค้าบอกเสียบแล้วไฟเข้าแต่เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการเป็นอะไรนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมา เดี๋ยวช่างบอยเสียบปลั๊กให้ดูว่าเป็นอะไร อันนี้ช่างบอยได้ดูเบื้องต้นแล้วล่ะ ได้เช็คแล้ว ก็เดี๋ยวมาแบ่งให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่าเป็นอะไร เนี่ยเสียบปลั๊กนะครับ เห็นไหมครับ เงียบ อ่ะมาแล้วนี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เมื่อกี้ขึ้นติดอยู่นิดๆ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็หาย ติดแล้วก็หาย ตัวนี้เป็นอาการไฟห้าโวลต์ไม่ออกนะครับ นี่ครับ ไฟห้าโวลต์ไม่ออกตัวนี้ ส่วนมากอะบอร์ดอันเนี้ยช่างบอยจะแจ้งเลยว่ามันจะไม่เสียนะครับ มันจะไม่เสียนี่ครับ ที่ขึ้นแบบนี้ เนี่ยตัวเลขมันติดไม่ครบเห็นไหม เนี่ยช่างบอยจะให้ดูเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม แล้วมันเปิดไม่ติดเนี่ย นี่ครับ มันเปิดไม่ติดเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นอาการบอร์ดช็อตนะครับ บอร์ดช็อตไฟห้าโวลต์ไม่ออก เดี๋ยวเราต้องไปไล่ดู ไอ ซี ตัวไหนมันช็อตนะครับ ก็ช่างบอยก็ได้ถอดดูแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้วัดดูว่าตัวไหนมันเสียนะครับ นี่ครับบอร์ด ไฟเข้าปกตินะครับ แต่ว่ามันมี ไอ ซี ช็อตอยู่ ตอนนี้น่าจะ ไอ ซี ช็อต เดี๋ยวต้องมาไล่วัดดูนะครับ ว่าตัวไหนมันเสีย ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย รับซ่อมแอร์เคลื่อนที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกอาการนะครับ มาหาช่างบอยได้เลย บอร์ดเสีย บอร์ดช็อต แอร์ไม่เย็น แอร์รั่ว ล้างแอร์ ทุกอาการนะครับ มาหาช่างบอยได้เลยทุกแบรนด์ เดี๋ยวเรามาคุยราคาหน้างานกันนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ ซ่อมเท่าไหร่ ซ่อมไม่ซ่อมค่อยว่ากันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ สามพัน btu วิมานแอร์ เดี๋ยวดึงปลั๊กก่อน เดี๋ยวมันระเบิด <laughs> โอเคครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวช่างบอยจะขึ้นเบอร์ใหม่ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเบอร์นี้ช่างบอยอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก็ยังเป็นไลน์เดิมนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเบอร์ไลน์ด้วย ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้ ตื้อ